อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับ
ตอนนี้กระแสละครมาแรงมากกับพี่แอฟ
ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ก็อย่างที่ทุกคนตั้งใจครับ ผมว่าก็เป็นอะไรที่เรา คาดไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะทุกครั้งที่เราทำงานหรือผมเองทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ สำหรับกระแสตอบรับที่ดี แล้วก็เป็นแรงผลักดันเป็นแรงใจให้กับพวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนครับ ต้องขอบคุณมากสำหรับแฟนๆสงครามสมรสด้วยครับ
เราได้ดู feedback จากแฟนๆบ้างไหม
ก็ดูครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ครับ คุณแม่ดูแล้วคุณแม่บอกครับ คุณแม่ชอบเป็นเหมือนชอบอ่านคอมเมนต์ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเองอาจจะไม่ได้ค่อยอ่านบ้าง มีเวลาถึงจะได้อ่าน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่อ่านครับ
แต่เราว่าคนเล่นถึงกับบทลาย
ก็ขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณ acting coach ดีกว่า ขอบคุณพี่สัน ขอบคุณคุณครูแอลอะไรอย่างเงี้ยที่เราสอนและบ่มเรา ขอบคุณพี่แอฟที่เป็น partner ที่ดี ขอบคุณพี่ชาคริตที่ช่วยรังสรรค์ให้มันออกไปอย่างนี้ ถ้าซีนนั้น ถ้าทุกคนดูในศาลที่เราปะทะคารมกับพี่คริตถ้า คือมันเป็นการรับส่งครับ เราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้อยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่ชาคริตมากๆที่เป็น partner ที่ดีกับผม และเป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งครับ
ยาก ยากไหมกับการต้องสอบ
ก็เดือนหนึ่งครับในการอ่านบทจริงๆ
ทนาย
อ่านบทจริงๆ คืออ่านซ้ำๆทำซ้ำๆในการฝึกไปเรื่อยๆ อ่านซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังจะพูด ความต้องการคืออะไร พูดแทนคุณบัวบงกชหรือว่าพูดแทน ผู้หญิงทุกคนดีกว่าบนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คือในณขนาดนั้นคือเราพูดแทนตัวละครคือบัวบงกชครับ
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าแต่ละคนก็คือมากฝี
กดดันมากๆครับกดดันมากๆ คือเราต้องพร้อมตลอดเวลาดีกว่า คืออาจจะตอนเขาเรียกว่าอะไรตอน blocking ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก่อนจะวางกล้องก็เล่นกันแบบสบายเป็นการต่อบทอะไร แต่พอ 5 4 3 2 มาทุกคนไม่มีใครยอมใครเลยครับ แม้กระทั่งรุ่นโตยันรุ่นกลางยันรุ่นเด็ก แม้กระทั่งเด็กน้องน้องน้องเจ้าคุณน้องมะลิสองคนก็ไม่แพ้ใครเลยครับ
กระแสจิ้นก็เริ่มมาละเห็นบ้างหรือยัง
ก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆหรือเปล่าครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
หลายคนก็เลยลุ้นว่าหลังจากนี้จะมีให้เห็นเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ก็จะมีแล้วอย่างถ้าทุกคนดูตอน 6 ล่าสุดไป มันก็อาจจะมีสอดแทรกเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเป็นตัวอย่างในตอน 7 ทุกคนอาจจะเห็นอะไรบ้างว่าแบมแบมอะไรอย่างนี้ว่าอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ตัวละคร 2 ตัวมันไม่ได้จีบกัน แต่มันเป็นการที่แบบรักกันโดยเป็นห่วงเป็นใยแล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเองดีกว่าครับ
เกรงไหมเพราะต้องเข้ากับแอป
แต่ด้วย
เกรงทุกครั้งครับอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าเกรงมากๆ แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นแล้วครับเพราะงานปิดกล้องที่เราไปเลี้ยงกัน แล้วก็คือมันก็แบบทุกอย่างที่เราทำมาหลาย ๆ เดือน ทุกอย่างที่เราฝึกซ้อมกันมา ทุกอย่างที่เราผ่านอุปสรรคกันมา มันก็สามารถเสร็จสิ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับแฟนๆผลตอบรับที่มันดีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก ใจฟูกันดีกว่าครับ ทุกคนใจฟูครับ
แต่กระแสละครที่มันเปรี้ยงเนี่ยมันก็เลยมีข่าวมาว่าเหมือนเราแบบอัพค่าตัว
ไม่มีครับอัพค่าตัว ไม่มีเลยจ้างได้ครับไม่แพงแน่นอน
ก็เรียกว่ายังอยู่ในเรทปกติ
ใน rate ปกติแน่นอนครับไม่มี up ค่าตัวอย่างผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ย
เออ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
หรือมีคิดไหมคะอยากเริ่มอัพ
ก็ไม่คิดนะครับผมว่าอยู่ที่งานมากกว่าถ้าเราทำงานเยอะมันก็คือราคานั้นเราว่าผมแค่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วราคาไหนเท่าไหนก็ได้แต่เราทำเต็มที่ทำด้วยใจคือทุกงานอย่างงานละครเงี้ยเราตั้งใจทำเพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงเราก็จะไม่ทำเราก็ทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดให้คุณผู้ชมได้เห็นในสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อย่างนี้พอมันมีข่าวมาเรากลัวคนจะเข้าใจผิดนะคะ
ไม่กลัวครับไม่ใช่ความจริงครับ
เออ ก็เรียกว่ายังจ้างได้ปกติเรทเดิม
จ้างได้ปกติครับจ้างได้ปกติครับ
น่ารักน่ารัก
อย่างมีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อไม่เอาทนายแล้ว <laughs> อะไรก็ได้ดีกว่าผมว่าท้าทายดีกว่าคนแควนอาจจะอยากเห็นแบบก็คือแฟนคลับที่ได้ยินมาอาจจะอยากได้ยินแบบไม่เอาผู้ชายอบอุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรา
แบดบอย
อาจจะเป็นแบดบอยแต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ใหญ่ดีกว่าครับจริงๆแล้วผมบททุกผมที่ผมได้รับคือ มันไม่เหมือนกันทุกบทหรอกแต่คือคำว่าพระเอกคือพระเอกแต่สิ่งที่เราเป็น challenge อย่างหนึ่งที่เราต้องหามันคือความท้าทายของตัวละครมากกว่าเราจะทำยังไงให้มันต่างไปทำยังไงให้เราเล่นแล้วสนุกทำยังไงให้เล่นแล้วเราไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คนเขาชอบเราในบทบาททนายเรื่องนี้มากเลยนะ
หวังใจว่าจะชอบมากกว่านี้ครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆคือตอน6ทุกคนว่าเข้มแล้วผมรับรองว่ามันจะเข้มมากกว่านี้แน่นอนครับแล้วก็จะได้เห็นเคมีใหม่ๆจะได้เห็นอารมณ์ใหม่ๆแล้วก็จะได้เห็นแววของเด็กๆใหม่ๆด้วยน้องเล็กๆที่คุณผู้ชมอาจจะยังคาดไม่ถึงว่าเขาทำได้มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราสนใจอยากจะเป็นทนายจริงๆไหม
ก็คิดอยู่ว่าจะไปสอบอยู่ครับ
อ่ะตรีขอย้อนถามเรื่องปาร์ตี้ปิดกล้องหน่อยค่ะ
<laughs> ครับผม
มันมีหลาย moment มากเลยก็คือถาม moment แม่แอฟ
อ่าครับ
วันนั้นคุณก็บอกว่าแม่หวานมากเราอยู่ในงานเป็นยังไงบ้างคะ
แม่หวานมากหมายถึงตาหวาน
อ๋อหวานนนกุล
อ๋อก็ปกตินะครับผมว่ามันก็ปกตินนกุลก็ เขาเป็นรุ่นน้องผมที่โรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นปกติอยู่แล้วผมว่าถามว่าหวานไหมก็ผมว่ามองพอเหมาะพอควรครับภาพอาจจะดูหวานมากอะไรเงี้ยแต่เขาก็ให้เกียรติพี่แอฟอะไรเงี้ยว่าให้พี่แอฟสนุก enjoy กับสถานการณ์นั้นอะไรเงี้ยครับมากกว่า
อย่างเวลาอยู่กองแบบมีพาไปเจอบ้างไหมคะหรือว่าเราเพิ่งได้เจอกัน
อยู่กองไม่เคยเจอเลยครับอยู่กองผมว่าอาจจะเป็นเพราะ part ทำงานของใครของมันดีกว่านนกุลก็น่าจะทำงานพี่แอฟก็น่าทำงานแล้วซึ่งอย่างตัวเราเองเราทำงานเนี่ยเราคือเราโฟกัสที่งานถ้าเรามองจากมุมของเราเองนะเราโฟกัสที่งานเราก็จะไม่เอาเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเข้ามายุ่งก่อนเพราะว่าเราอยากเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยผม
มีแอบเกรงใจนนกุลไหมคะว่าเราเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเราต้องร่วมกับเล่นตัดซีนกับพี่แอฟอะไรเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ๋อผมว่าเข้าใจง่ายเข้าใจได้ครับจริงๆมันเป็นหน้าที่การงานเนอะเราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับหน้าที่ก็คือหน้าที่ชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัวครับถ้าเราแบ่งได้ผมว่ามันก็น่าจะโอเคครับ
เขามีแซวเราบ้างไหมนนกุล
ไม่ไม่
เจอกันวันนั้น
ไม่แซวอะไรครับน้องน่ารักครับน้องน่ารักก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเป็นน้องน้องน้องคนหนึ่งครับ
เหมือนเขาส่งฟู้ดทรัคไปที่กอง
ผมเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่วันปิดกล้องเราก็เห็นอยู่เป็นบิงซู คลายร้อนก็หวานเชียว <laughs> ทั้งบิงซูทั้งรถเลย
ไอ้อย่างเมื่อกี้แซวแม่แอปตาหวานก็คือแบบว่าวันนั้นแม่ปาร์ตี้เหรอหรือว่ายังไง
จริงๆผมว่ามันเป็นการทุกคนผ่านแบบเรื่องเครียดๆดีกว่าอย่างตัวพี่แอฟเองเนี่ยเราเห็นใจมากๆนะสำหรับบทบัวบงกชกับสิ่งที่เขาต้องเจอสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบกับตัวละครตัวนี้แล้วก็บทบาทที่เขาได้รับมันไม่ง่ายจริงๆแบบมันยากมากสิ่งที่เขาเจอแล้วเขาถ่ายทอดออกมาเราเห็นอาจจะเห็นว่ามันเป็น take เดียวหรืออะไรแต่คือพี่แอฟเขาต้องเล่น 2-3 รอบเพราะมันเป็นภาพมุมกว้างมุมใกล้ insert อะไรเงี้ยคือทุกครั้งที่ทำงานอย่างร้องไห้ก็ต้องร้อง 3-4 รอบแล้วก็ร้องให้เหมือนเดิม inner เท่าเดิมเนี่ยเราเห็นใจกับความเครียดตรงนั้นของเราก็เป็นหน้าที่ของบทก็เป็นการ acting เป็นทนายเป็นเล่นเป็นทนายทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้ววันปิดกล้องผมคิดว่า มันไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่ทุกคนแค่ปลดล็อกความเครียดออกไปอยากให้แบบ enjoy กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยทีมงานนักแสดงผู้กำกับคนเขียนบทผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าทุกคนเป็นครอบครัวเราสนิทกันเราผูกพันกันเราไม่มีอะไรที่ต้องปิดหรืออะไรเพราะเราผ่านประสบการณ์ด้วยกันมาก็ค่อนข้างจะบากบั่นค่อนข้างจะเหนื่อยอย่างเงี้ยถ้าเราพูดตามตรงมันก็ไม่ง่ายสำหรับที่ อย่างที่ทุกคนรู้มันไม่ง่ายอยู่แล้วในการถ่ายละครเรื่องหนึ่งหรือไม่จะได้ซีนหนึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความสามารถใช้สมาธิใช้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากครับ
อย่างหลายๆคนก็มองว่าละครเรื่องนี้เป็นเรตติ้งของช่องเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับถ้าถามรู้สึกยังไงรู้สึกดีใจเราเองก็ ไม่เคยได้เรตติ้งตอน6ในชีวิตของนักแสดงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้ม appreciate กับทุกๆคนกับแฟนๆแล้วก็มีผลตอบรับที่มาดีแล้วก็มี feedback ที่ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจแทนช่องเลยดีใจแทนพี่บอยดีใจแทนพี่ป้อนดีใจแทนครูแอลดีใจแทนผู้กำกับคนเขียนบทนักแสดงทุกคนเราดีใจกันจริงๆเพราะ อย่างที่บอกไปเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราจะได้หรือไม่ได้เรื่องนี้จะได้หรือมาหรือไม่มามันไม่มีสูตรตายตัวสำหรับการเล่นละครอยู่แล้วครับก็แค่ทุกคนได้อรรถรสได้สนุกแล้วก็เชื่อไปกับเราได้ความรู้ด้วยบวกกับได้ความรู้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนอย่างเราสามารถทำให้คนแบบอินแล้วก็ได้ความรู้เรื่องกฎหมายได้แค่นี้เราก็รู้สึกภูมิใจและ appreciate กับตัวเราแล้วครับ
อย่างละครเรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาสังคมครอบครัวด้วย
ก็ด้วยครับผมด้วยคืออย่างที่บอกเลยว่าอย่างตอนที่บวงสรวงแล้วมีสัมภาษณ์ผมก็บอกเลยว่าจริงๆมันเป็นแบบ คือ ถ้าเราเปิดใจคุยกัน เรื่องทุกเรื่องอาจจะไม่เป็นแบบนี้เวลาเรามีปัญหาในปัญหาครอบครัวเราไม่ควรจะเก็บไว้คนใดคนหนึ่งถ้าเราสามารถพูดออกมาได้อย่างที่ ใจเรารู้สึกผมว่าอาจจะเคลียร์ปัญหาได้หรือถ้าเคลียร์ไม่ได้เราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าอย่างน้อยถ้าเราได้พูดซึ่งกันและกันแล้ว ผมว่ามันน่าจะดีครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ